ค่ะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งเพลงค่ะจากอัลบั้มที่แล้วนะคะ คือถ้าเราไม่รู้ว่าจะทนอยู่กับเขาไปทำไมแล้วกลับมาดูแลตัวเอง เราก็ต้องอย่าลืมให้ความรักกับตัวเองด้วยใครที่โสดอยู่เพลงนี้ เป็นกำลังใจได้ดีมากรักตัวเองก็พอค่ะ อ่ะ ไหนใครโสดที่สุดยกมือซิ คือมีการหันหน้าไปมองแฟนก่อนด้วยว่าเขายกได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอ วันต่อวันที่เลยผ่านความปวดร้าวเสียน้ำตา เหนื่อยและล้าเวลาจากความเสียใจ ทำได้เพียงรอคอยให้ความเจ็บช้ำนั้นจางไป ทำให้ฉันนั้นเริ่มจะเข้าใจรักจริงๆมันคือกลับมารักตัวเองเป็นความรักให้ตัวเอง เพื่อเตรียมหัวใจที่ดีในวันต่อไป ต้องเหงา สักเท่าไร แค่ความรักนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่มีแค่ใจที่รักตัวเองก็พอ คนไม่จริงที่เคยเจ็บเธอผ่านมา แล้วไป อย่าให้เหลือร่องรอยในใจวันเก่า ใครสักคนจะนำให้ลมแห่งรักพัดพาเรา หอบเอาฉันไปจากกับความรักพักกายลงตรงเธอผู้เป็นของเวลา แบ่งความรักให้ตัวเอง เพื่อเตรียมหัวใจที่ดีในวันต่อไป ต้องเหงา สักเท่าไร แค่ความรักนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่มีแค่ใจที่รักตัวเองก็พอ จนวันที่พร้อมจะยอมให้รักทักทายเข้ามา คนเดียวที่ฉัน จะยอมมอบความรักทั้งหัวใจและความรักให้ตัวเอง เพื่อเตรียมหัวใจที่ดีในวันต่อไป ต้องเหงา สักเท่าไร แค่ความรักนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่มีแค่ใจที่รักตัวเองก็พอ รักตัวเองก็พอค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้เป็นการประกวดร้องเพลงหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่ง พวกเราทั้ง3คนเนี่ยพี่จีนลูกโป่งพัชชาเนี่ย ดีใจมากๆที่อย่างแรกเลยคือนอกจากว่าจะได้เจอหลายๆคนน้องๆหลายๆคนที่ เก่งเจ๋งในจังหวัดต่างๆแล้วนะทำให้เราได้รู้ว่าเวลาคนหยิบเพลงของเราไปร้องแล้ว โอ้ดีจังเลยอ่ะพูดตรงๆนะภูมิใจนะคะที่มีคนชอบเพลงของพวกเรานะคะก็พวกเราทั้ง3คนก็ต้องขอบคุณค่ะ PMC นะคะ Singing Contest JLP The Ladies Voice ชื่อยาวมากนะอย่างกับเนื้อเพลงนะคะ